วันนี้ก็จะมารวบรวมฉากจบของเกม Henry the Stickman นะครับ ในฉากแหกคุกแล้วก็การบุกแบงค์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เฮนรี่นะ เริ่มมาก็เหมือนจะคิดก่อน ว่าทำอะไรดี โอเค มีอุปกรณ์ทั้งหมดมีอะไรบ้าง มีหกอันนะฮะ โอเค งั้นเราเริ่มจากการขุดดินก่อน ขุดลงไป เอ้ย ติดอะไรวะเนี่ย แก๊สเหรอเนี่ย โอ้โห ระเบิดฮะ โอ้เมื่อกี้จุดไฟแช็กด้วย ตายเลย โอเค ไม่ควรจะขุดลงไปด้านล่าง เราใช้ระเบิดแทนแล้วกันนะ ระเบิดฮะ ไป เออเออเออเดี๋ยวนะ สรุป เรียบร้อยไป ไม่ใช่นะฮะ ต้องระวังให้ดีๆ โอเค teleport ล่ะ เป็นยังไง มันจะเป็นยังไง เอ้ย ได้ผลฮะ เอ้ย หายไป อ้าว ติด ติดเฉย อ่ะ ติดเฉยเลย นะ ติดเฉยเลยฮะ เราใช้เลเซอร์แทนฮะ เลเซอร์ อ่า ประตูเปิด อ่า ทับตัวเอง ตาย ไม่ใช่ฮะ แล้วถ้าเป็น Wrecking Ball ล่ะ มา เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม ทำอะไรเนี่ย ตกรอบ วันนี้ไม่มีการนัดการก่อสร้างนะฮะ โดนจับได้นะครับ ก็ต้องนี่ฮะ ปลอมตัวฮะ ปลอมตัวเป็นถุงเงินกันเหรอ เออ น่าจะได้ผลนะ นี่เขาเรียกว่าปลอมเนียนสุดๆ เดี๋ยวก่อนเบรก
Eh?
โอ้ เฮ้ย
How did we lose one?
เราพลาด นี่ไปได้ยังไงฮะ
I think we can throw it in the back,
งั้นก็โยนไปที่แบงก์แล้วกันนะ
just to be safe.
เพื่อความปลอดภัย
You ever
นายเคยแบบว่า
wonder why there's a bank out here?
ทำไมเราแบงก์ไว้ที่
Well,
นี่ไม่เออ
I think it's supposed to be like more of a vault, you know?
อาจจะมีของมีค่า อยู่ก็ได้นะโอ้
Oh, that makes sense.
ใช่ ระวัง ถูกต้อง อ่า เฮนรี่ อ้าว โดนจับเลย อย่าขยับ เฮนรี่โดนจับแล้วฮะ เราต้องไปต่อนะครับ หนีออกจากคุกนะครับ
Oh, you.
เฮ้ยคุณน่ะ
You're free to go.
นายรอดแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
Not really.
ยังหรอก นะ
But you've got a package.
แต่ว่านายเนี่ยได้ของมานะ
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
เราต้องเช็คก่อนนะว่ามีอะไรที่มันใช้ประโยชน์ได้
What?
เปล่าฮะเออเออเออใช่ใช่
Yeah, yeah. <laughs> Of course I checked it.
ใช่
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't lose my job.
เราต้องเช็ค ก่อน ถ้าไม่เช็คแล้วก็ฉันโดนไล่ออกแน่เลยฉันไม่อยากจะโดนไล่ออกอะนะ
See you around.
โอเคเจอกัน
Free to go.
ได้เวลาไปกันแล้วพักผ่อนผ่อนคลายเอามีเค้กฮะ
Hmm.
แต่เค้กไม่ใช่เค้กธรรมดาด้วยสิ แต่มีของด้วยกันอยู่หกอันนะฮะ เริ่มจากการใช้นี่ก่อนเลย ขายขายขาย อ่า อ้าว ตายเลย เดี๋ยวก่อนแล้วนี่คืออะไรอะ เอ้ย น้ำดื่ม Energy ฮะ อ้าว อยู่เวลาด้วยว่ะ อยู่เวลาเฉยฮะ โอ้แล้วดัดเหล็กได้ด้วย เออ อันนี้หมั่นไส้หมั่นไส้ ทิ้งขยะเลย นะครับ นี่มีโดนัทด้วย อ่ะ กินเข้าไป แยกขนมตำรวจด้วยนะครับ อ่า ออกมาอย่างสวยๆ งามๆ เออ เออ เป็นไรอ่ะ เอ้า ตายฮะ หัวใจวายตายครับ อ๋อ หัวใจวายตายนะฮะ แย่เลยทีนี้ เหลืออะไรฮะ เหลือ teleport ฮะ
Hmm.
teleport
Ready?
พร้อมแล้ว
Fire!
ยิงได้อ่ะ
Oh man.
โอ้ให้ตายเถอะเพื่อน หายตัวมาก็ไม่ได้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง งั้นขุดดินลงไปแล้วกันนะฮะ ขุดสว่านลงไป เจออะไรไหมเนี่ย เฮ้ย เจอ เจอทางเลือกฮะ งั้นใช้แฉลงแล้วกันนะ โอเค ตกลงมา
Well,
เอ่อ
uh... Uh...
หนีฮะ ในเวลาหนีแล้วฮะ ขวา อ่ะ ตาย <laughs> โอเค ไป ไปทางซ้ายสิครับ จะรออะไรนะทีนี้ ไปทางซ้ายจ้า โอ้โห ไล่ล่า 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 ทางซ้าย เอาไม่โดนฮะ กดไม่ทัน <laughs> ระวังด้วย อ่า โอเค เราต้อง ไปทางซ้ายฮะ อ้าวลื่นล้ม ลื่นล้มเฉย แต่ถ้ามุ่งไปด้านหน้าก็เป็นกำแพงไม่ใช่เหรอ เป็นทางทางตันนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ได้ด้วยเหรอเนี่ยได้เหรอ เอ้ย มา เดี๋ยวนะเราเราไม่มีปืนนี่เราไม่มีปืนนี่แล้วเราสู้มันยังไงฮะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเอ้า เออไม่ทันฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พร้อมนะ โอ้มีฉากจบหลายแบบมากเลยนะฮะ พร้อมแล้ว กด โอ้โหหลบแบบ The Matrix นี่ เฮ้ย ประเด็นคือเคว้งเคว้งกระสุนด้วยนะ ยังไงยังไง ระวังให้ดีเออ โอ้โหออกแบบเท่ๆเรียกว่าออกแบบ bad ass Rocket Launcher เหรอ Rocket Launcher ฮ่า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  ยิง อ้าววนกลับมา โอ้ ตายเลย งั้นเรามันมีอันหนึ่งนี่ใช่ไหมอันเนี้ยเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง งั้นเราก็ไขประตูออกไปฮะ อ่านี่ไง เออเอ้ยมันไม่ให้กดคลิกซ้ายใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคคุณต้องระวังตัวให้ดีกว่านี้นะ ตี มาอีกทางหนึ่ง ตีโอ้โห ตำรวจใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านะฮะ
Hey, he's escaping.
เอ้ยเขาเราจะหนี เออ ระเบิด
Yo, check yourself.
เอาระเบิดไปกินซะ อ้าว
What the?
ตายเองเลย โอเคใช้คุณใช้บันไดฮะเอ้ยใช้ไอ้ไอ้โต๊ะเก้าอี้ฮะไปทางซ้ายฮะ
Now, all in favor of more donuts in the break room, say aye.
แหม
Aye. Aye.
โดนัทเยอะนี่มันดีจริงๆเลย
Shut up, janitor. You don't count. Now, next item on the
เอาละ ต่อไปเงาไปอ่าโดนจับ
Get
โดน <laughs> จับหรือเปล่าโดนจับฮะ ต้องไปทางขวาสินะ ต้องไปทางขวานะฮะ โอ้ยเกือบไปอ่ะ
Hmm.
เกือบไปแล้วฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย ใช้ร่มชูชีพก่อนแล้วกันฮะ ลงไปเลยจ้า เอ้ย ไม่ใช่ร่มชูชีพฮะเป็นกระเป๋าเฉยๆตายเลย ตายเฉยเลย เออ เดี๋ยวนะ ต้องมีอย่างอื่นฮะ เจ็ตแพ็คฮะ โอเคเลือก jetpack เอ้ย อ้าว เอากลับมาที่เดิมเฉยเลย อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยถึงจะฝึกการขับ jetpack ได้นะ ไม่ใช่ว่าจะขับได้ในครั้งเดียว อ๋อ เข้าใจละ โอเค ใช้เชือก โหลงไปแบบในหนัง เออ ตาย
Uh. Hmm?
เอารอดฮะ
Hmm?
เอาไม่ไม่รอดฮะ อ๋อ โอเค งั้นใช้ไอ้นี่แล้วกันนะ ไอ้นี่ค่อยๆเอาลงไปฮะ รอดฮะ รอดแล้วจ้า โอ้โห นี่ถือเป็นฉากจบแบบที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูฉากจบอีกแบบหนึ่งกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ติดต่อทนายงั้นเหรอ วันที่เก้ากันยาตอนเที่ยงห้าสิบสามนาที เอาเรามาอยู่ที่ศาลแล้วฮะ
Witness, please continue your testimony.
พยานให้ ปากคำต่อเลยจ้า
Okay.
ได้ครับ
I was riding alongside my partner in the armored van, but suddenly
ผมขับ รถแวนมากับคู่หูผม เราเจอเข้ากับ
we spotted a bag on the side of the road.
ถุงเงินที่วางอยู่ข้างถนน เราเลยตัดสิน
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
ใจโยนเจ้าถุง นั้นเข้าไปในรถของเราให้รวม กับถุงอื่นๆ
We didn't know there was someone hiding in there.
เราไม่รู้เลยว่ามีใครแอบอยู่ในนั้นด้วยซ้ำ
Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Objection ขอค้านครับ งั้นก็แปล ว่า จำเลย เนี่ยได้เข้าไปในถุงแล้ว
Am I correct?
ก็เข้าไปปล้นแบงก์กันเหรอ
Is it not obvious?
มันมีอะไรแปลกงั้นเหรอ
Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
มันไม่ แปลกเลยงั้นเหรอ ท่านยืนยันได้ยังไงว่าเขาจะไป แอบอยู่ในนั้น
Well then,
เ พราะว่าไปปล้น
what are you waiting for?
แล้วว่าไงล่ะ
Present this evidence already.
มีหลักฐานก็โชว์ขึ้นมา โอเค มีหลักฐานอะไรฮะ เรามีถุง เรามีถุงนี่ใช่ไหม เอานี่ไป
Take that! Is
โอ้
is that the bag the defendant hid in?
อันนี้คือถุงของ จำเลยกันเหรอ
Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then
แต่มันมีอะไรบาง อย่างแปลกๆอยู่ ถ้าเขาอยู่ในถุงนั่นแล้ว ก็
how did he tie the knot from the outside of the bag?
หมายความ ว่าเขาอยู่ตั้งแต่ข้างนอกแล้วว่าไง
What?
นะ
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
เขาถูก ใส่ไว้ข้างในถุงนั่น แล้วเขาก็พยายาม ออกมาข้างนอก
But then, how did he do it?
แล้วเขาทำไปทำไมล่ะ
It's simple.
มันง่ายมาก
He didn't.
เขาไม่ได้ทำไงล่ะ ฮะ
What are you saying?
พูดว่าไงนะ
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
ก็อย่างที่บอกไง เขาซ่อน อยู่ในถุงนั่น
He was stuffed in there. By this very witness!
เขาอยู่ติดอยู่ในนั่น เขาบริสุทธิ์
What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
ว่าไงนะ ดูจากเอกสารแล้วเนี่ ยเขาหมดสติ
While he was in the bag, he was unconscious.
นี่มันบ้าชัดๆ
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body.
เหยื่อถูกจับในอยู่ ในถุงเลยขยับ
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank.
ตัวไม่ได้ยังไง ล่ะครับ แน่นอน ครับเขาโยน ถุงที่มีจำเลยผม
When the witness and his partner passed the bag,
อยู่แล้วก็ขับรถ กลับไปที่แบงก์ยังไงล่ะครับ
he convinced his partner to throw the bag in with the others. But,
แล้วเขาทำทำไม ล่ะ
but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course.
ก็เพราะว่า
There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
มี ถุงอีกเป็น ล้านๆถุงอยู่ในแบงก์ เนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะมีเหยื่ออยู่นั้นก็ได้ เป็นที่น่าเสียดายที่ลูกความผมเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็
But unfortunately for the witness,
พยายามจะหาทางออกไป
his victim woke up and tried to escape from the tomb.
จาก ห้องนั้นนะครับ แต่ว่า ประเด็นก็คือว่าเขาเนี่ย
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
นึกว่าจะ จบเรื่องแล้ว แต่ ว่าเขามาเอาคืนพวกคุณต่างหากล่ะ
It's come back to haunt him now. You guys can't, you can't, this,
ไม่เป็นจริง มันเป็นไปไม่ได้ทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับผมเนี่ย
this, this can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial.
เอาล่ะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ตัดสินแล้ว ว่า เกิด เหตุการณ์ นี้แล้วเราจะตัดสินกันทันทีว่าใครเป็นคนถูกต้องกัน
However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin,
แน่ ผู้เสียหายเฮนรี่สติกแมน ไร้ความผิด โอ้โห เรียกว่ารอดออกมาจากศาลสบายๆครับ แล้วก็ไปปล้นทองต่อ <laughs> นะครับ โอเค นี่เป็นฉากจบแบบที่สามนะสำหรับเกมเอ่อ Henry Stickman นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ